สวัสดีครับผมจิกิดูวิดูบูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Family Tennis SP นะครับเป็นเกมเทนนิส ของค่าย เดียวกับที่สร้าง Dragon Ball นะ Dragon Ball Fighter Z อะ Arc System Works นะครับมาเราจะมาเล่น Free Play กันนะครับ เลยเป็นผู้ชาย นะครับ บิลลี่นี่แหละ
張り切っていくぞ。
เจอกับ คุณยายดีกว่า
さて、ゆるりと参りましょう。
ใครชื่นชอบเกมเทนนิสนะฮะก็หามาเล่นได้เอาเป็นสนาม มาตรฐานแล้วกัน3เซตเหรอ เอาทีละเซตแล้วกันแล้วก็ค่อยเลือกตัวใหม่ นะครับ อ๋อ ไม่ใช่เราเป็นคุณยายนี่ เลือกได้ทีละตัวนะครับ มา โอเค ถ้าใครชื่นชอบเกมแนวเทนนิสนะฮะ ใน Nintendo Switch ก็มีเกมนี้อีกนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมอนิเมะ น่ารักน่ารักนะครับการ์ตูนมีท่าสูตรด้วยนะครับ อึ๊บ ไป เฮ้ยมันดิ นี่ เฮ้ยเอ้า
Love 15.
มันไปทางหลังอ่ะ เฮ้ย
Out.
ออก
Love 30.
ไปทางนี้ เฮ้ย คุณยายลุก
Out.
เอ้าออกเยอะ
Love 40. Match point.
ตีมาข้างนี้ รับเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ เป็นไงอ่ะเฮ้ย เยี่ยม
15-40.
15-40 <laughs> อะไรเนี่ย แพ้ จะแพ้เขาแล้ว นั่นไงเฮ้ย ยังรับได้อีกอ่ะ ออกไหม 30-40 ตามขึ้นมาแล้วครับ ไป เอาไม่ทัน
Receiver. And change.
เปลี่ยนเซิร์ฟ แล้วแพ้นะครับรอบเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ลุกขึ้นมาคุณยาย ลุกขึ้นมา เออ เฮ้ย โอ้โห
Love 15.
ไม่ทัน มาสิ มาสิ เข้ามาแน่จริงอ่ะ เอ้ย ฟาว อีกทีนึงนี่ได้แต้มเลยนะ ถ้าฟาวอีกทีนึงอ่ะ อุ้ย ลูกซ้ายโค้ง
15 all.
15-15 แล้ว มา เฮ้ย คุณยายอย่าล้ม เฮ้ย คุณยายอย่า ทางนี้ โอ้ย เอาคุณยายสะดุดล้ม
15-30.
เฮ้ย เฮ้ย คุณยาย เออ เอ้ย คุณยาย คุณยาย อย่าเพิ่งล้ม เอ้ย คุณยายลุกขึ้นมา คุณยายไม่ล้มจังเลยเนี่ย นี่ไง
30 all.
30 เท่าแล้ว มา เฮ้ย นี่ไง ได้ไหม
Out.
ออก
30-40. Match point.
มาเลย ไม่ เฮ้ย คุณยายทำไมล้มบ่อยจังเลยอะ เฮ้ย ไม่ถึง
Game. Server.
โอ้ย
今回は
แพ้ไปซะละ
私の勝ちですね。
แพ้เลย อ่ะ โอเคก็ นั่นก็เป็นเกมเทนนิสสนุกๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็มีให้เล่นบน Nintendo Switch นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ฝนตกแล้วเสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว เล่นเกมให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ